อายตนะหก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอยู่อีก ภิกษุย่อมตามพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย คืออายตนะภายใน ภายนอกอย่างละหก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อย่างไรภิกษุย่อมตามพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย คืออายตนะภายใน ภายนอกอย่างละหก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมรู้ชัดตาด้วย ย่อมรู้ชัดรูปด้วย อนึ่ง สังโยชน์ เครื่องผูก ย่อมเกิดขึ้น อาศัย ตาและรูปทั้งสองนั้นอันใด ย่อมรู้ชัดอันนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์อันยังไม่เกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์ที่เกิดขึ้นแล้ว จะละเสียได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์อันตนละเสียแล้ว จะไม่เกิดขึ้นต่อไปได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย ย่อมรู้ชัดหูด้วย ย่อมรู้ชัดเสียงด้วย อนึ่ง สังโยชน์เครื่องผูก ย่อมเกิดขึ้น อาศัย หูและเสียงทั้งสองนั้นอันใด ย่อมรู้ชัดอันนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์อันยังไม่เกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์ที่เกิดขึ้นแล้ว จะละเสียได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์อันตนละเสียแล้ว จะไม่เกิดขึ้นต่อไปได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย ย่อมรู้ชัดจมูกด้วย ย่อมรู้ชัดกลิ่นด้วย อนึ่ง สังโยชน์เครื่องผูก ย่อมเกิดขึ้นอาศัย จมูกและกลิ่นทั้งสองนั้นอันใด ย่อมรู้ชัดอันนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์อันยังไม่เกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์ที่เกิดขึ้นแล้ว จะละเสียได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์อันตนละเสียแล้ว จะไม่เกิดขึ้นต่อไปได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย ย่อมรู้ชัดลิ้นด้วย ย่อมรู้ชัดรสด้วย อนึ่ง สังโยชน์เครื่องผูก ย่อมเกิดขึ้นอาศัยลิ้นและรสทั้งสองนั้นอันใด ย่อมรู้ชัดอันนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์อันยังไม่เกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์ที่เกิดขึ้นแล้ว จะละเสียได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์อันตนละเสียแล้ว จะไม่เกิดขึ้นต่อไปได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย ย่อมรู้ชัดกายด้วย ย่อมรู้ชัดโผฏฐัพพะด้วย สิ่งที่พึงถูกต้องด้วยกาย อนึ่ง สังโยชน์เครื่องผูก ย่อมเกิดขึ้น อาศัยกายและโผฏฐัพพะทั้งสองนั้นอันใด ย่อมรู้ชัดอันนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์อันยังไม่เกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์ที่เกิดขึ้นแล้ว จะละเสียได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์อันตนละเสียแล้ว จะไม่เกิดขึ้นต่อไปได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย ย่อมรู้ชัดใจด้วย ย่อมรู้ชัดธรรมารมณ์ด้วย สิ่งที่พึงรู้ได้ด้วยใจ อนึ่ง สังโยชน์เครื่องผูก ย่อมเกิดขึ้น อาศัยใจและธรรมารมณ์ทั้งสองนั้นอันใด ย่อมรู้ชัดอันนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์อันยังไม่เกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์ที่เกิดขึ้นแล้ว จะละเสียได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย อนึ่ง ความที่สังโยชน์อันตนละเสียแล้ว จะไม่เกิดขึ้นต่อไปได้โดยประการใด ย่อมรู้ชัดประการนั้นด้วย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเป็นภายในบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเป็นภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายทั้งภายในภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในธรรมบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในธรรมบ้าง ก็หรือสติของเธอนั้นที่ตั้งมั่นอยู่ ว่าธรรมมีอยู่ เพียงเพื่อญาณคือความรู้ เพียงเพื่อเป็นที่อาศัยระลึก เธอย่อมเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่ด้วย ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมตามพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย คืออายตนะภายในภายนอกหกอย่างนี้แล